เอาแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผม Sxngdu นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเอ่อ เล่นเกมโปเกมอนเนาะ ไม่ใช่เล่นสิต้องมาบอกว่า บอกวิธีกลับมาประเทศไทยแล้วก็แบบว่า อ่า บอกพิกัดที่มีเสาหมุนเยอะๆนะครับในไทยเนาะ โอเค โอเคจากคลิปที่แล้วนะครับที่อ่าสอนหาเนาะก็จะได้เหรียญประมาณนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู เอออยู่ไหนวะร้านค้า นี่ครับก็จะได้เหรียญสองร้อยกว่าบาท เห็นปะสองร้อยกว่าก็ซื้ออะไรได้ได้เยอะละ แต่ที่จำเป็นก็มีเนี่ย กระเป๋ากับที่เก็บเนี่ยที่จำเป็นมีแค่สองอย่าง โอเคครับ อันดับแรกครับถ้าแบบสมมุติเราอยากจะกลับบ้านอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูพิกัดเนาะว่าเราเราอยู่พิกัดไหน อันนี้คือพิกัดในไทยนะ อันนี้อ๋ออันนี้แหล่งที่สปอนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อืม เข้าไปที่แมปนะ อันนี้มันอ๋ออันนี้มันอยู่ไทยอยู่แล้วนี่นะ โอเคเดี๋ยวผมจะ teleport ไปที่ จะ teleport เนี่ยถ้าเรา teleport ครั้งแรกมันจะแบบศูนย์ cooldown เห็นปะ อ่ะสมมติผม teleport ไปนิวยอร์ก เฮ้ย นิวยอร์กกด teleport ไป ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะมา teleport ละ โอเคมันก็จะมาอยู่นิวยอร์กนะแต่ถามว่าติด cooldown ไหมอันนี้ก็เดี๋ยวลองหมุนให้ดูนะ อุ้ย lag อันนี้กระเป๋าเต็มนะครับไม่ติด cooldown เนาะ ครั้งแรกครั้งครั้งแรกของการ warp ก็จะประมาณนี้นะจะไม่ติด cooldown อ๋อเดี๋ยว test อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวลองตีบอสเนาะ โอเคเดี๋ยว test กัน อันนี้อันนี้คืออะไรในอีเวนต์แน่เลย มีคนตีอยู่ไหมเอ่ยโอเคมีไป เดี๋ยวผมขอ ตีบอสแป๊บนึง เดี๋ยวขอตัดละกันนะ โอเคบอสมาละบอสมาละ เดี๋ยวผมว่าผมตัดตอนสู้ดีกว่าตอนใกล้ตายค่อยเปิดแล้วกันนะ เจอกัน โอเคโอเคบอสใกล้ตายแล้วนะทุกคน เลือดแบบจะหมดหลอดละโอเคตายละ ก็ตีง่ายนะครับเพราะว่าแบบเรามีคนช่วยเนาะคนอยู่ประมาณยี่สิบคนนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยมีมิวทูด้วยอยากได้ว่ะ มิวทูมาตอนไหนผมยังไม่รู้เรื่องเลยจะเอาสักหน่อย พลาดอีเวนต์มิวทูตลอด โอเคได้รับ อี พี หนึ่งหมื่นนะ โอเคไป ไปหน้าสรุปผล อุ้ย ไอ วี แปดหกครับน้องๆได้อยู่อะเก็บเลยละกัน อ้าวดื้อว่ะ เอาอันนี้ไป นี่ ซี พี พันหกได้อยู่นะ โอ้โหดื้อจัด ดื้อจัดครับดื้อจัดเอาอันนี้ไป อัพมันอัพอัปเดตมาเหรอแปดหกสีมันสวยขึ้นนะ ได้แล้วต้องได้แล้ว เออสวยงาม ตัวเก่าโอ้ยเมกาได้นี่หว่าแต่เมกามันจะอยู่ไม่นาน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราวาร์ปกลับบ้าน เออแล้วบอกวิธีกลับวิธีกลับบ้านนะครับให้ทุกคนกดออกเนาะเนี่ยกดปุ่มเนี้ยออก แล้วก็ดูนี่นะ ไปที่ map map ของเราอะ map Google อะอ่ะ map จากนั้นนะครับอ่าจากนั้นให้ทุกคนกดไอ้สีแดงเนี่ยกดเข้าไป อ่ากดตกลง คือมันจะค้นหาตำแหน่งที่เราอยู่ปัจจุบันนะ โอเคมาละ อ่ะ สมมุติว่าผมอยู่ สมมุติว่าอยู่ตรงนี้นะให้เรากด กดค้างปุ๊บ ให้มัน mark จุดเห็นปะ mark จุดอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันขึ้นซอยอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคน อ่ะหรือว่าได้ปะอ่ะกดคัดลอกที่อยู่ค้างแล้วกดคัดลอกที่อยู่นี่เห็นปะ ตรงซอยตรงซอยใส่ไหมอ่ะโอเค ไม่น่างงนะอุ้ย ออกเข้าใหม่เลย ก็คือแบบว่าเราคัดลอกที่อยู่ที่เราอยู่อ่ะปัจจุบันอ่ะแล้วก็มาใส่แล้วมันก็จะวาร์ปกลับมาเลย ใช่ มันอาจจะมี cooldown นิดหน่อย ประมาณสองชั่วโมงอ่ะ ประมาณนั้น โอเคมาละ ปึ๊บกด teleport อ่ากด teleport เลยนะ อ้าว โถย ไม่ได้เรื่องเลยครับน้องๆ เดี๋ยวใหม่ แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ติด คือ เราต้อง กดยังไงก็ได้ให้มันไม่ขึ้นที่อยู่อ่ะมันจะขึ้นเป็น หมายเลขมาแทนอ่ะ งงปะ อ่า กดแถวๆเนี้ย แถวบ้านก็ได้ เนี่ยเห็นนะ ให้มันขึ้นว่าปักหมุดอะ จากนั้นก็ไปที่ด้านบนตรงเนี้ย เห็นปะข้างบนอะ กดเข้าไปเลย เนี่ย แล้วกดคัดลอก จากนั้นกลับเข้าไปที่เกม อ่ะ ว่าจะแหลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเสามันเยอะเนาะ โอเค กด teleport นี่กดตกลงไปเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันที่ที่เรา mark นะ ระยะทางแล้วก็คุณผู้ชมเห็นเห็น cooldown ปะเนี่ย cooldown หนึ่งชั่วโมงกว่าๆหนึ่งชั่วโมงเกือบครึ่งนะ กด teleport ไป ปึ๊บ เห็นปะ เนี่ย เท่านี้ก็กลับมาไทยแล้ว แล้วตัวเลขเนี่ยก็ยาวเหยียดเลย ถ้ามันหมุนอย่างนี้นะครับ แบบไม่มีอะไร spawn เลยนะ ให้ลองกดเดินเนาะ เดินสักเก้าสองเก้า อ่ะ มาละ แต่เราก็ยังจับไม่ได้นะทุกคน ให้เราเห็นปะ เราจับไม่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจับให้ดู อ่ะ คุยไม่โดน อืม สองลูก ซิงคูดาวเห็นปะ เนี่ย อ่า มันเตือนว่าแบบ เออ เรา cooldown อยู่นะ ประมาณนั้น โอเค เรามาเริ่มในส่วนของ teleport ไปที่ที่มีเสาเยอะกัน อ่า พิกัดแรกนะครับ พิกัดแรกของเราจะเป็น อืม เดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะ มีสองจุดนะ ตอนนี้ที่ผมหาเจอนะ อืม พิกัดแรกก็คือนี่ พิกัดแรกตรงนี้นะ เดี๋ยวผมวาร์ปให้ดู อ้าว เป็นไรเนี่ย เออ ตกใจ teleport นี่ มันจะเนี่ยเห็นนะ cooldown หนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย มากดไป ก็ลองเดินสักเก้าสองเก้านะ เออ เออ อ้าว กดมาโดนเสาเลยเว้ย นี่ครับ ก็จะเป็นไซต์ที่ที่มีเสาเยอะนะ เห็นไหม นี่คือเยอะ เยอะของไทยนะ เนี่ย นี่ พิกัดนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่าง description นะ โอเค เราไปดูอีกพิกัดหนึ่ง ร้อยเน็ต ไม่ใช่เน็ตสิ ตอนนี้เครื่องแหลก แหลกมาก คัดลอก ไป เราไปต่อ เนาะ ตัวเลขมานิดเดียว <laughs> อะไรวะ โอเค กด teleport เลย ปึ๊บ ถ้ายังไม่มีอะไรขึ้นอย่างนี้ให้เรากดเดิน teleport ไปนิดหน่อย พอมีละ นี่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  อ๋อ แหลกแหลก มันจะเสามันจะเยอะประมาณแต่แถวเนี้ย นี่เยอะเหรอวะ ไม่มีเยอะนะ มันต้อง มันต้องเดินไปอีกแถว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 นี้แหละที่มีเสาเยอะนะนะนะเนี่ย เนี่ยมียิมเยอะไว้ให้ตี เนี่ยเต็มไปหมดเลย อันนี้ของไทยนะที่ผมหาได้ หาได้ก็หาได้เท่านี้แหละ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ บ๊ายบาย จะอ่าจะหนึ่งหมื่น sub แล้ว เดี๋ยวแจก จี จี ตัวใหม่ด้วย โอเค ไปละ บ๊ายบาย